หลังจากรับรองสสมา500เขาเรียกสภา500เนี่ย
ครับ
โอ้ก็ไปรับใบรับรองที่กกต.นะฮะไปรายงานตัวที่สภาบรรยากาศบางคนก็ตื่นเต้น
นะ
ใช่
พรรคใหญ่ๆเขาบอกเดี๋ยวเขานัดกันไปเขาจะไปกันเป็นทีม
นี่
ค่ะ
เป็นไงบรรยากาศคุณจิตดีฮะ
ค่ะวันนี้นะคะไปดูคนแรกเลยไหมที่เดินทางเข้ามารายงานตัวคุณค่ะคนแรกที่เดินทางมาถึงเลย
โอ้
นี่ค่ะนางรำพูนตันติวนิชนนท์เป็นสสอุบลราชธานีเขต 9 พรรคไทยสร้างไทยซึ่ง
อ๋อของคุณหญิงหน่อย
ถูกต้อง
นี่ไปกกต.คนแรกเลยนะ
คนแรกเลยค่ะซึ่งเป็นสสสมัยแรกแต่ทำงานการเมืองท้องถิ่นมากว่า 20 ปีเจ้าตัวนี่บินมาจากอุบลเลยนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนี้เพราะกลัวว่าจะไม่มีเที่ยวบินที่สำคัญกลัวรถติดด้วยตื่นเต้น
อ๋อใช่
ค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะเริ่มมาก่อนเพื่อนเลย
ดีใจมาก พอรู้ว่ามาถึงเป็นคนแรกลองฟังเสียงความรู้สึกเธอหน่อยค่ะ
มาถึงนี่7 โมง ค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะเริ่มมาก่อนเพื่อนเลย มาถึงนี่7:30ค่ะกลัวรถติด แล้วอยากรับใบหนังสือรับรองจากทางกกต.ไปเพื่อจะไปรายงานตัวที่รัฐสภา อยากทำหน้าที่เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าพี่น้องได้เลือกมาแล้วนะคะ ดิฉันก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะที่พี่น้องได้มอบให้ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ ค่ะ
นี่กกต.ก็จะกำหนดให้สสทั้ง 500 คนนะคะรับหนังสือรับรองที่รัฐสภาตั้งแต่วันที่
ครับ
20 คือวันนี้ไปจนถึง 24 มิถุนายนไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะซึ่งสื่อก็ติดตามทำข่าวจนได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณลำพูนคนแรกที่มาถึงทีนี้สสคนที่
ครับ
2 ค่ะที่มารับหนังสือรับรองวันนี้ก็คือคุณภูมิพัฒน์พัชรทรัพย์สสนครพนมเขต 1 พรรคเพื่อไทยนี่ที่เขาเอาชนะลูกสาวของคุณสุภชัยโพสุข้ไง
โอ ฮะ
อดีตรองประธานสภาแกนนำภูมิใจไทยไปแบบเหนือความคาดหมาย
ใช่
ซึ่งนายภูมิพัฒน์นะคะก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมอบอำนาจให้กับฝ่ายกฎหมายมารับหนังสือรับรองแทนสสและก็รับไปรายงานตัวพร้อมกัน 22 มิถุนายนนี้นะคะแต่ตัวเองติดภารกิจไง 22 ก็เลยมาวันนี้แทนและนอกจากนี้แล้วนะคะมีนายนิคมบุญวิเศษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ย้ายมาจากพรรคพลังปวงชนไทยก็มารับหนังสือรับรองวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ไปดูสสฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเก่ากันหน่อยไหม
อ๋อนี่
นี่ที่มาทยอยรับหนังสือเช่นกันค่ะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาเขต 1พรรคพลังประชารัฐนะคะก็มารับหนังสือรับรองด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะ
ครับ
ครับ
นักข่าวถามเหมือนกันนะท่านคะท่านธรรมนัสถือฤกษ์อะไรไหมคะวันนี้
ถามว่า นะ ท่านตอบว่า
ไม่ครับฤกษ์สะดวก และนอกจากนี้ก็มารับหนังสือรับรองแทนกับลุงป้อมด้วยเอามา
อ๋อ
รับแทนลุงป้อมพลเอกประวิตร
คือรับที่อบต.เขารับแทนกันได้
ใช่
ครับ
แต่ไปรายงานตัวที่สภาต้องไปเอง
ใช่ ต้องไปเอง
เห็นว่าเดี๋ยวลุงป้อมก็จะไปนะ
ก็
ครับ
ช่วงบ่ายเนี่ย
จะไปเหมือนกันถูกต้อง
เมื่อเช้านักข่าวทำเนียบเจอแซวคือไม่ใช่อะไรหรอกแกอยู่การเมืองมานานแต่แกไม่เคยเป็นสส และนี่คือเป็นสสครั้งแรกในชีวิตของบิ๊กป้อมเนี่ยฮะ
อืม ใช่ค่ะนี่นะก็ถือว่าเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์สมัยแรกด้วยนะคะบิ๊กป้อมเห็นบอกวันนี้ติดประชุมครม.
โอ
ไง
้
นี่ค่ะและสำหรับอ้าวด้อมส้มด้อมส้มจ๋าดูหน้าจอแฟนคลับพรรคก้าวไกลค่ะก็บอกว่าไม่ต้องรอดูภาพเพราะว่าบรรดาสสของพรรคก้าวไกลช่วงนี้เขาติดสัมมนาอยู่ที่ต่างจังหวัดกันค่ะก็ทางพรรคก็เลยให้ฝ่ายกฎหมายไปรับหนังสือรับรองแทนนะคะแล้วก็จะนัดไปรายงานตัวที่สภากันพร้อมกันคือ
ครับ
27 มิถุนายนค่ะ
ตบเท้ากันไป
ถูกต้อง
เช่นเดียวกับเพื่อไทยเพื่อไทยบอกเดี๋ยวนัดกันไปเป็นคือจนถึงวันศุกร์เนี่ยให้สสเข้าไปรับจากกกต.กันเองให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็จะนัดไปสภากันอย่างพร้อมเพรียงโอ้โหเดี๋ยวรอดูทีนี้คุณผู้ชมมาดูไทม์ไลน์หน่อยหลังจากที่เป็นสสกันแล้วเนี่ยนะฮะจะยังไงกันต่อนะครับการรับใบรับรองเนี่ยก็จะเปิดให้จนถึงวันที่ 24 นี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมสภาก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่
ค่ะ
3 กรกฎาคม
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีกรอบไงฮะว่าค่อยนับภายใน 15 วันตั้งแต่กกต.รับรอง
ครับ อืม
ก็คือตั้งแต่ 19 มิถุนาเนี่ยนะฮะภายใน 15 วันนี้ น่าจะเป็นให้เปิดประชุมสภาได้เขาเลยคาดการไปวันที่
อา
3 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภายใน 10 วันหลังจากที่ประชุมครั้งแรกแล้วนะฮะภายใน 10 วันก็คือจะต้องเปิดประชุมเพื่อเลือกประธานรองประธาน
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นวันที่
อา
4 กรกฎาคม
ครับ
และขั้นตอนการโปรดเกล้าแต่งตั้งนะฮะหลังจากนั้นเพื่อจะต้องประชุมรัฐสภาสสสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
ที่คุณรูปคุณพิธาเนี่ยเพราะเป็นแคนดิเดตที่คาดหมายว่าเป็นเบอร์หนึ่งไงเป็น
เออ
อืม
อันดับหนึ่งที่ได้เสียงเยอะสุด
ค่ะ
จะถูกเสนอชื่อในนามของ8พรรคร่วมแน่ๆ
อืม
ครับ
แต่จะได้รับการเลือกหรือไม่ ไม่รู้
ค่ะ
สวเนี่ยจะได้ไปถึง376เสียงไหม นะ15 กรกฎาคมเป็นดีเดย์นะครับคาดว่าน่าจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
อืม
พูดถึงคุณพิธาแล้วเนี่ยขวากน้ำยังไม่หมด
เออ ยังมีอีกเยอะนะคะดู
ครับ
ยังมีอีกเยอะคือตอนนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อประกาศรับรองสสแล้ว
ท่าแล้ว ค่ะ
จะสามารถตรวจสอบคุณสมบัติการเป็นสสของคุณพิธาได้ อันนี้เขาเรียกว่าตามมาตรา
อืม
อืม
ครับ
82 กกต.ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญไง
ค่ะ
เพราะว่าไอ้3คำร้องไอ้ตรวจสอบคุณสมบัติก่อนวันเลือกตั้งน่ะมันตกไปแล้ว
อืม
ตอนนี้ต้องมาตรวจสอบคุณสมบัติเมื่อเป็นสสแล้ว
ครับ
คุณเรืองไกรนักร้องไปเลยทีนี้ส่งเอกสาร EMS ไปกกต.แบบด่วน
มาอีกนะรอบนี้
ครับ
ๆมาอีกนะ
<laughs>
ให้กกต.เนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา 82 นี่แหละ
อา
ยื่นร้องตรวจสอบคุณสมบัติคุณพิธาเลยนะฮะนี่เขาเรียกว่าวิบากกรรมยังมีอยู่
ค่ะ
นะฮะจริงๆแล้วคุณพิธายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขากำลังจับจ้องอยู่ก็คือเรื่องการรายงานบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปช.
ค่ะ
คือหลังพ้นตำแหน่งครั้งที่แล้วก็ต้องรายงาน
อืม
แล้วเดดไลน์มาคือวันที่ 18 ที่ผ่านมา
อ่า
คุณพิธาบอกส่งแล้ว
ครับ
อืม
รายงานให้ปแต่ส่งโดยไปรษณีย์
ค่ะ
ทีนี้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าคุณนิกแสงสิรินาวิน คุณนิกเป็นใครจำได้คุณผู้ชมจำได้ไหม
จำได้ครับ
คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องหุ้นไอ
อา
หุ้นไอที
ทีวีอ่ะ
ครับ
ย้ายจากอนาคตใหม่ไปอยู่ภูมิใจไทยอ่ะ
ค่ะ
อืม
คุณนิกโอ้โหกลายเป็นประเด็นคือมาแซะอย่างนี้ฮะส่งเอกสารทางไปรษณีย์เนี่ยเขานับวันที่หน่วยงานได้รับหนังสือนะ
อืม
อืม
คนก็ไปทัวร์ลงคุณนิกเพราะอะไรฮะตามหลักการเวลาเราส่งเอกสารไปรษณีย์เขานับวันไหน
รับวันแต้มอ่ะ
นับวันแต้มส่ง
อา
ใช่
ไม่ใช่นับวันที่ปปช
เออ
ใช่ไหมแต่คุณนิกแกบอกนี่เขานับวันที่ปปชรับหนังสือ
ครับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นทัวร์ลงแต่มันไม่ใช่แค่ทัวร์ลงแค่นี้คุณผู้ชมมันไปพีคตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงคือมี
ค่ะ
อดีตสสก้าวไกลสารวัตรเพียวจำได้ไหม
อ่า
ครับ
นะพันตำรวจตรีชวลิตอะเลาหะอุดมพันธ์แกเข้าไปคอมเมนต์นะครับคืออย่างนี้
แคปที่แชทคุยกันนะ
แคป แชทคุยกัน
เออ
น่ะ
แล้วคุณนิกก็ว่างๆเดี๋ยวไปชวนกินข้าวกันหน่อย
อา
คือเหมือนทักแชทส่วนตัวมาว่างไหมว่างวันไหนสะดวกวันไหนนัดอยากนัดกินข้าวอะไรประมาณนี้เหรอ
ปรากฏที่มันพีคเพราะอะไรฮะสารวัตรเพียวตอบกลับมาคุณผู้ชมดูบรรทัดบนสีน้ำเงิน
ตอบ
ครับครับ
เดี๋ยวนะ ชาวโซเชียลจะรู้ดีว่าคอควายจุดเนี่ยหมายถึงอะไร
เพราะบางคนเนี่ยพิมพ์กระหน่ำเยอะมากอืม
ครับ ครับหรือเปล่า นี่ไงเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับใช่ไหม
อา
ไม่อะพี่โจ
อะ
ชาวโซเชียลเขา
เขาอาจจะคิดอยู่เออ
รู้กันดี
อ๋อใช้คำว่าคิด
อาคิดหรือว่า
อ๋อเหรอ
คำว่าคงนี่แหละนะ
แหม
พวกพี่มองโลกในแง่ดีกันมากเลยนะ
นะฮะ
คงจะไม่สะดวกครับ
<laughs> ครับ
แต่พิมพ์ข้อความจุด
<laughs>
โอ
คื
้
อผมก็ไม่รู้นะ
แรงนะ เออ
อืม
จะบอกว่าแกมือลั่นแล้วก็กดเซนก่อนส่ง
อะ
มีจุดให้ด้วยอ่ะ
เป็นไปได้อา
<laughs> ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าคุณพิธาจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าแต่ตอนนี้ วันนี้จริงๆเขามีประชุมคณะ ทำงานชุดเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
อืมครับ
8 พรรคการเมืองประเด็นร้อนๆระหว่าง8พรรคมันกลับมาอีกนะฮะมันเป็นเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มันกลับไปกลับมาตอนแรกเพื่อไทยก็จะเอาก้าวไกลก็จะเอาใช่ไหม
ครับ
เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆคุณอ้วนภูมิธรรมบอกก็พรรคที่ได้สสมากสุด
อืม
หลังจากกกต.รับรองควรจะได้ประธานสภา
ครับ
คนก็บอกอ้าวคุณอ้วน อยู่เพื่อไทยใจสีส้มเหรอทำไมไปยกให้ก้าวไกล
อา
เมื่อวานโอ้โหปรากฏอย่างนี้คุณผู้ชมครับ มันมีแชทหลุดออกมาจากทางว่าที่สสพรรคเพื่อไทยด้วยกันเอง
ครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะเต็มไปหมดเลยโจมตีแกนนำพรรคอ่ะ
โอ้
เขาบอกเนี่ยเล่นการเมืองไม่สมบทบาทเป็นพรรคใหญ่เลยทำไมเอาความเห็นส่วนตัวไปอย่างงุ้นอย่างนี้ เขาไม่ยอมให้ตำแหน่งประธานสภาไปอยู่กับคนอื่น
ครับ
อ๋อ
เนี่ยเขาก็ไม่พอใจท่าทีเนี่ยทำไม มาพูดเป็นส่วนตัวแบบนี้นะครับแล้วบอกว่าเหมือนกับไปยอมเขาอะ
ค่ะ
เนี่ยเขาแชทเมื่อวานเนี่ยคุยกันสนั่นไลน์เลยสำหรับทางพรรคเพื่อไทยก็มีการเรียกร้องให้หัวหน้าพรรคคือคุณหมอชลน่านนะครับ นำเข้าสู่ที่ประชุมของพรรคเพื่อไทย 21 มิถุนายนนี้เพื่อที่จะพูดให้ชัดๆเลยว่าจะเอาได้ไง
อืม
คุณภูมิธรรมเวชยชัย แกก็เลยมาอธิบายว่าผมไม่ได้ยกให้เพื่อให้ก้าวไกลนะ
ครับ
อ่า
ผมพูดแค่ตามหลักการว่าพรรคที่ได้สสมากสุดเขาก็ต้องควรจะได้
ได้ไง ได้เป็นประธานสภาใช่ไหม
มันเป็นหลักการแค่นี้นะฮะ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมมันก็มีการวิเคราะห์กันต่อเนื่องเมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วว่า
ค่ะ อ๋อ
ที่พูดอย่างนี้เหมือนกับปูทางหรือมั่นใจในอนาคตว่าคุณพิธาจะไม่ได้เป็นนายกหรือไม่
ครับ
ถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วใครจะเป็น
อืม
มันก็ต้องเพื่อไทย
เพื่อไทย
ครับ
ถ้านี่ถ้าวงเล็บนะขีดเส้นใต้ว่าถ้ากรณีสวเอาด้วยนะ
อา
ค่ะ
ก็ต้องเพื่อไทย
ครับ
แล้วถ้าเพื่อไทยได้ตำแหน่งบริหารแล้วเนี่ยนิติบัญญัติก็ต้องก้าวไกล
อา
ก็คือประธานสภา
ครับ
ดูซิว่าเดี๋ยวประชุมร่วมกันเนี่ยนะฮะจะมีการตกลงไอ้เรื่องเหล่านี้ตำแหน่งกันยังไงเดี๋ยวรอตามหนังเรื่องนี้เป็นหนังการเมืองยาวๆฮะ
ใช่
อืมครับ
แต่ไม่ได้มีรอยร้าวอะไรกันใช่ไหมคะ
<laughs>
มีรอยร้าวหรือยังอันนี้
อืมอยากรู้
หัวเราะเฮ้อๆเลยนะคนการเมือง
ตอนนี้ไม่มี
ครับ
ไม่มี
ข้างหน้า
เพราะยังไม่เผยให้เห็น
โหคุณการเมืองเขาก็ยังมีคำอะไรไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร วันหนึ่งร่วมกันผล
อ๋อ
วันนี้อย่างพรุ่งนี้อาจจะอีกอย่างเงี้ยเหรอ
ประโยชน์ ก็เราเห็นพลิกลิ้นกันมาตลอดเราเห็นถมน้ำลายขึ้นไปแล้วมันแปะใส่
ก็มี
<laughs> ก็บ่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ได้ดูคนเงียบๆไว้ให้ดีแล้วกัน
ครับ
คนเงียบๆเดินไปเดินมาเนี่ย
อื้อฮือ
เราไม่รู้ว่าจะมีบทบาทอะไรหลังจากนี้หรือเปล่า
ค่ะ
อืม